วันนี้ผมก็จะมาสอนทำบั๊กรถบินได้นะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ขอไลค์แค่ ห้าสิบ ไลค์นะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนผมได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok นะครับทุกคนเขาทำบั๊กรถบินได้นะครับ โดยใช้เครื่องดีดเนาะแล้วก็ AirDrop แล้วก็รถสปอร์ตนะทุกคน ผมก็จะมาทำให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ผมเห็นใน TikTok กันเลยครับ ก่อนที่จะไปทดลองกันนะครับทุกคน หลังจากดูคลิปเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเราก็ไปลองทำบั๊กกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้จริงไหมนะครับ ก่อนที่จะไปดูบั๊กนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับคุณดูเนื่องจากผมวิ่งทั้ง map แล้วนะครับ ไม่เจอรถสปอร์ตเนาะผมก็จะลองเป็นรถจิ๊ปแล้วกันนะครับ ทุกคนเรามาดูกันเลยว่าบั๊กนี้มันสามารถทำได้จริงหรือไม่นะครับ ทุกคนก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ ทุกคน อันดับแรกเนาะให้เราใช้เครื่องตัวนี้แล้วก็ ทำให้สูงที่สุดนะครับ แล้วก็กดออกหลังจากนั้นนะครับ ให้เราขึ้นรถ แล้วก็ถอยออกมาเนาะแล้วก็ถอยรถเข้านะครับ ตรงกลางๆของรถนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอยรถก่อน โอเคนะครับ ผมก็ถอยรถเข้าเดินหน้าเข้าเลยเนาะ อันดับแรกก็เดินหน้าเข้าปึ๊บพอเดินหน้าแล้วถอยถอยถอยอีกนิดนึงเออ ตรงๆนี่ตรงๆประมาณนี้เนาะ ก็กดใช้นะครับทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ขับรถดิกดใช้ กดใช้นะครับทุกคน ใช้แล้วก็เอ็นลงให้ต่ำที่สุด ก็ออกเฮ้ยออกดิออกออกเออ เกือบไปไกลแล้วครับทุกคนแล้วก็ทิ้ง airdrop เนาะแล้วก็รอ ผมก็จะ วิ่งรอแถวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ตายวงนะครับทุกคน ว่าไม่รอดว่ะ เฮ้ย กดไลค์เร็วทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทุกคนเราจะได้รอดเนาะ จะได้ทำเร็วๆเฮ้ยเร็ว โอ้โห airdrop สิบปีผ่านไป จบกันชีวิต เออ สรุปบั๊กทำไม่ได้นะครับ ทุกคนรถมันก็ระเบิดเนาะมันก็ประมาณนี้ครับสำหรับบั๊กนี้นะครับ ก็ทำไม่ได้จริงนะครับ ทุกคนเพราะมันตกลงมาแล้วรถระเบิดเนาะก็อย่าไปเชื่อนะครับ TikTok มันหลอกนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย